ในกฎหมายพิกัดก็จะมีสี่ภาคนะครับ ภาคหนึ่งเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์การตีความคือกฎกติกานะกฎกติกาอย่างเช่นอาจารย์สายันบอกว่า ปากกานะถ้าเป็นปากกาอย่างเดียวมันก็มีพิกัด พิกัดของมันนะพิกัดปากกานะประมาณ เก้าเก้าห้าหรือเก้าหกนะเก้าหกนะพอดีมีผู้เชี่ยวชาญด้านพิกัดของ อี พี ซี ไอ ท่านอัคร อัครเรศนะฮะ ท่านนั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาทางกฎหมายศิลปากรและที่การก็คืออาจารย์สมบัตินะฮะ ก็อุตภเปามาอยู่นั่งฟังด้วยนะเพื่อผม ตอบไม่ได้นะท่านสองท่านก็จะตอบแทนนะใครจะสอบถามเรื่องพิกัดอะไรถามได้เลยนะวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่นะครับ ในกฎกติกาเนี่ยอย่างเช่นปากกาที่ว่าเนี่ยนะพิกัดเก้าหกแต่ถ้าหากมันเป็น laser point ด้วยนะวันนี้มีไม่ได้เอามานะปกตินี่จะพกมาด้วยนะกดปุ๊บเป็น laser point สามารถชี้ได้นะครับเป็นไฟฉายด้วยส่องเป็นไฟแสงแสงสว่างส่องสว่างได้ถ้ามันก็เข้าได้สามพิกัดแหละสามพิกัดบางบางบางตัวเนี่ยเป็นไอ้ทำได้ด้วยนะ save ข้อมูลได้ด้วยนะปากกาเนี่ย นะแล้วจะเอาเข้าพิกัดไหนมันมีหลักเกณฑ์การตีความอยู่มีกติกาว่าถ้าของมันเข้าได้หลายพิกัดเนี่ยนะมันมีมันมันมีให้เราเลือกอยู่สามตัว ตัวที่หนึ่งนะถ้ามันมีชื่อเฉพาะชื่อเฉพาะของมันใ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 น Harmonize เนี่ยให้เข้าที่ชื่อเฉพาะเลยไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นนะครับ แต่ถ้ามัน มันเข้าได้หลายอย่าง อย่างที่ว่าปากกานี่แล้วเป็น laser point เป็น pointer เป็น thumb drive เนี่ยมันแสดงว่ามันมีชื่อเฉพาะอยู่ สามสี่ ชื่อเข้าไม่ได้แล้วข้อหนึ่งข้อสองให้ใช้ค่อยว่าอะไรเป็นสาระสำคัญ ในในของตัวเนี้ยอะไรคือสาระสำคัญอะไรคือวัตถุประสงค์หลักที่ที่เขาทำขึ้นมาทำเมื่อเป็นอะไรนะครับ ถ้า มีสาระสำคัญอยู่ในตัวของมันเองเนี่ย ก็ให้เข้าพิกัดนั้นเลย อ่าอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันจะถ่ายรูปได้จะฟังเพลงได้วิทยุได้ จะถ่ายวิดีโอได้ แต่สาระสำคัญของมันคือเป็นโทรศัพท์งั้นมันจะไม่มีทางที่จะไปเข้าพิกัดโทรศัพท์วิทยุพิกัดกล้องถ่ายรูปนะไม่ว่ามันจะกี่ล้านพิกเซลชัดแค่ไหนมันก็ยังเป็นสาระสำคัญอยู่ที่โทรศัพท์งั้นก็เข้าพิกัดโทรศัพท์แต่ถ้าหากปรากฏว่า มันมีสาระสำคัญในตัวมันเอง สามสี่ อย่างในตัวมันเองเนี่ยทุกอย่างสำคัญหมดเลยเราไม่สามารถแยกแยะออกจากกันได้อย่างเช่น วิทยุติดรถยนต์